โอ้ ปาดอย่างงามเลยสองอัน
ดุดไปดีเลยแล้วนี่
มา ได้อีหยังหิวอุ่นต้นมา
หัวมันใหญ่
ป้า สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องกับช่องสาวนางพาลุยจ้า มื้อนี้กับพาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าละจ้า หาของป่าพี่น้องหาเห็ดหามันจ้า ตามรุ่นตามชมเบิงจ้า สาวนางสิหมานหยังมื้อนี้พี่น้องสิได้เห็ดหรือสิได้มันหรือสิว่าสิหมานทั้งสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะตามรุ่นเลยจ้า ไป มาจ้ามื้อนี้เข้ามาหมานแล้วเด้อพี่น้องเห็นแล้ว นี่จ้าเห็นเห็ดตับเต่าแล้ว นี่ ดอกงามๆเลยจ้า อึ๊บโอ้ย จ้า ดอกพอดีแกงเลยจ้าพี่น้องใส่
นี่นี่
ปาดดอกงามเนาะ
อืม
โอ้ สมบูรณ์แห้ง
ใส่ใส่อีกอยู่ใกล้ๆกันนั่นเด้
นี่นี่นี่เงานี่
แนมมา ไปไปเอา
อยู่ในเงาไม้นี่ก็แม่นนี่
เอาเก็บออกมา
อุ้ย อุ้ย ขาด ดึงบ่ออก ขาขาดเลย เอาดอกนี้ก่อน อุ้ยมันเอาหยาบของมันอยู่ในเงา สองดอกติดกันเลยนี่
นั่น
อืมไปไปเอาอีกทั้งพุ่นก็มี ดอกนึงอยู่เงาทั้งพี่ พี่อยู่เงาไม้ได้ได้จะออกไปให้
เดี๋ยววะ
ทายยาก นี่ สองดอก
นี่ดอกนี้กลาง
อยู่กลางทาง
อืม สองอันเด้อดิฝากไปนั่นก็แม่นน่ะ
โอ้นี่นี่นี่อันนี้ก็แม่นนี่
เออ
นี่สองอัน เสียงคนบอกมาทางใด
ทางเฮานี่ล่ะ เอาดุดก็ไปเอา
เฮ้ยโอ้ ปาดอย่างงามเลยสองอัน
อืม
ปวดเลย
ดอก
โอ้ย ดังปวดเลยนี่ กองไว้ก่อน พูนตาอยู่ไกลโพด ไม่ได้ถือตามานั่น
กองกองไปทางในในก่อนจังแบบตามันใส่สิเหยียบเด้
ว่านก็เก็บอยู่ได้หมองนี้คือบ่เห็น
เออมันก็ทันใหญ่
ดอกพอดีแห้งมานี่
อืม
เนาะ
นั่นนั่นฝากไปฝากนี่นี่นี่ นั่นนั่นนั่น
อืม อุ้ยขาแม่ นอนเลยตัวนี้ ปาด ขายาวๆใหญ่ๆเลยจ้ะ บ่เดี๋ยวตาไป
หมุนบ่ใส่ถุง
บ่ ดอกเป็นแข็งดี ดอกซ้ำนี่ฮะบ่เป็นหยังดอกบ่ทันบาน
โอ้ได้หลายเลยตัว
หลายนี่แม่เก็บใส่ถุงผ้ามานี่
อืม
หมดแล้ว หมู่เดียวเด้อพี่น้องหมู่เดียว
หมู่เดียว
จ้าพี่น้อง รอหาเบิ่งเห็ดแล้ว คือสิได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ประมาณโลนึงเนี่ยแหละจ้านี่ หมองเดียวเลยเด้อจ้าพี่น้องนี่ บัดนี้ก็สิหาเลาะเบิ่ง ขุดมันจ้าบัดนี้ มาเข้ามากับสาวนางเริ่มขุดมันแล้วพี่น้อง เคียแหลกมานี่ หัวแหลกของเฮาสับไปแล้วน้อยนึงนี่ ขาวแว่นเลยพี่น้อง อ่ะหัวมันอีกบ่พี่น้อง เห็นหัวมันบ่นี่ นี่เห็นบ่จ้านี่ หัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวสาวนางสิเอาออกมาให้เบิ่ง โอ้ย ปุ่นน่ะ ดินมานำเด้อพี่น้องก่อนบักใหญ่เด้อ ดินบ่ค่อยเหนียวปานใดมื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนบ่ตกสองมื้อละ เริ่มสิเหียดน้ำแล้วจ้ะขุดง่ายแล้ว นั่น งามบ่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง หัวมันรุ่นจ้าว่าหัวใหญ่บ่ รุ่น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 อึบ โอ้หัวงามอยู่จ้า
ดุดไปดีเลยแล้วนี่
มา ได้อีหยังหิวอุ่นต้นมา
หัวมันใหญ่
ปาด
เดี๋ยวดุดไป
<laughs> เอามาเบิ่งเอาเบิ่ง เฮ็ดอีหยังจังเฮ็ดจังซั่น
เอา หัวมันใหญ่เนาะ
โอ้
นี่
ปาดเอาแกเบิ่งแกเบิ่ง อืด
เอ้ยบ่ต้องแกะดอกนี่
เอาดินออกมันสิเหลือซับไหนเนาะ
อุ้ยอุ้ยแตก
อุ้ยนั่นนั่นนั่นค่อยๆค่อยๆ
เสียมสามถึกตั้งหลายเที่ย
อืมถ้าดินแบบนี้มันมันสิแตกเลยถ้าเฮาบีเออ
นางพัว พัว
เฮาบีเอาดินออกแล้วมาหัวมันมันสิแตก
แตกอีหลี
นั่น
เอาอย่าเพิ่มแตก
ปาดหัวใหญ่ที่สุดที่ตั้งแต่ขุดมาเลยพี่น้อง ปาดพูดน่ะเดี๋ยวนะ เอ้ย ขนาดเลยวะ
แต่ว่าบ่ดี
ได้จักหัว
แตก
เออมีแผล บาดแผล เอาบ่เป็นหยังของธรรมดามันอยู่ในดิน
อืม
แค่เดียวบ่นี่
บ่หลายเขี้ย
บ่ว่าแต่แค่เดียวคือสิหมานแท้
เอาเอาเนื้อมาใส่
เอ้ย
หลายอยู่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะกองไว้ก่อน อืม มองงามๆอีกแล้วจ้า อึบอืด สวยงามอีกแล้ว งามเลยจ้า ปาดหัวใหญ่อยู่ตัวน่ะ
เสียมหาดังแขกวันหนึ่งเห็นบอลขาวๆนะ
<laughs> นักรบย่อมมีบาดแผล เออ
นั่น ดังแขกวันหนึ่ง
เออ เอองามงาม
งามอยู่
อืม
นิดหน่อยโอ้หัวกำลังงามเลย
อืม
นี่
กำลังพอดีซ้ำนี่
เสียมหาหน่อยหนึ่ง เอา
กำลังกินแซ่บหัวซ้ำนี่พี่น้อง
เขี้ยวมันใหญ่ที
เครียดหน่อยๆติ
หัวก็สมเขี้ยแล้วนี่แม่นี่นี่เบิ่งเขี้ย
โอ้ อืม
นี่เขี้ยหน่อยๆ
อื
อึ๊บ
ออืม
กำลังงามๆเลยเนาะ
อืม
ก็มันให้อุ้มใหม่
อืม มันห่มดีจ้ะ
ใหญ่เติบอยู่เด้
อืม
แต่ติงว่าแต่ไกลๆผู้
นั่นข้างหลังนั่นเด้เขี้ยมันเนาะ
งามอยู่ เอองามอยู่
เออ สวยงาม
มีหัวเก่านำเด้
อยู่น้ำกันเลยบ่
เอาหัวเก่าไปก่อน
เอามาหยังไว้จะถุมไว้
นี่ หัวใหม่
โอ้
ใหญ่
โอ้ขาวสะอาดดีเนาะ
ดินกำลังเหี่ยน้ำ
อืมหัวงามนี่แหละ มันสีเหนียวดี แซ่บ
จังหัวคือจังขาวเต็ม
สอง นี่ตัวนี้มันบุ้มหัวมาแต่ใสนี่น้ำตัวนี้สนิไว้แตกแล้ว
ดินมันหัด
ดินแข็ง ดินหัดเนาะ
เอาแตกเอาเอาติดกันไว้ยายโอ้ยหลุดเลย
อ่า โอ้ยเสียดาย
ตัวนี้
นี่ตัวนี้ที่นี่
ตัวนี้ก็มุนคือกัน
อืม
เออจิ้มตรงนี้แหละนั่นละ
เอ อ อืม
<laughs>
<laughs> โอ
ไม่เป็นเอาอ้ยาก
ยบ่สมบูรณ์เลยสองหัวนี่เบิ่ง
อืม
อีกหัวหนึงเลยจ้า พี่น้องเอาได้หลายจ้ามื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นมาเก็บเห็ดหรือว่าเพิ่นมาขุดมันก็บ่รู้ แต่ว่าเสียงรถนี่โอ้ยปานว่าไปบุญนะโลดพี่น้อง เสียงรถเข้าเสียงรถออก
อยู่จังสีละ
ดูเลยแต่
หัวบุญใหญ่แท่งเข้าไป
เด้ ขาวสะอาด
หัวแล้วอึ๊บ
อ
เออลงไปเลือกื
ออืม
โอ้ไม่ใหญ่ดอก
ลงเด็ก เอ
พอสมควรเนี่ย
๊พอดีพองาม
แต่ว่าลงเลิกคัก เอา
โมนี่ซับบ่
บ่ทันสับกับบ่แน่
ค่อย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 งัด
โอ้ยมันตำ ไปตำหากใหม่
หัวดีบลง
ไปตำหากใหม่อยู่เลย นี่เขี้ยเดียวกัน
อืม
แต่อันนี้ได้แค่นี้นี่ ได้แค่นี้
เออแตกหมดหมด
มุนมือถุงถมมือ อ่ะนี่ หมดแล้ว มันสับเลย
สับแล้ว สับแล้วว่าหัน บ่หัวมันไปหัน
โอ้ย พุ่นมันพ่วงออกไป
พุ่นมันลงไปพุ่นมันแกงใหญ่น่ะ เออ
เฮ้ยนั่น
พุ่นมุนจอย
หะหน่อยหนึ่ง
มีบาดแผลอีกละ
เออ ลงไปเลิกปวดเว้ย
แล้วก็
ก็นึกว่าแต่สิลงไปตรงๆเลี้ยวเนาะ เอา ขุดจนออกน้ำ
อืม
พุ่น
อือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดังกบกบ
ขาดบ่ ก้นบ่ขึ้นมานำบ่
อืม มันอันเขี้ยมันเข้าไป
อืม
เนี่ย
อืม
เขี้ยเข้าไป แต่หัวเก่ามันใหญ่ๆเด้
อืม
ฝานกินแล้วมัน
เออ
คนป่าเนาะ
คนป่าก็กินของป่า
เนี่ยมันว่าคือปลาสลามเด้
<laughs>
นั่น
เป็นยังสั่น
จากคือป่าเอา
อืม โอ้นี่แนวที่อัน หากใหม่มันเข้าไปนี่
อืม
เบิ่งหัวมัน เอ้ย เอ้ย
อีหัวนึงมันลงนี่ดิ
อืม สองหัว
มันลงจากติ่งเดียวกันมันหามลง
อืม
แต่เบิ่งตัวนี้มันสิน้อยใหญ่ไปไหน ตัวนี้อันนี้ก็เป็นหัวมันก็สิน้อยกว่าตัวเก่า
อืม
มันจะน้อยไปเรื่อยนะ หาปลายเขี้ย ดินเหนียวโพด
อืมเหยียบเหนียวเนาะ
ลงจากติ่งเดียวกันด้วยนะ
อืม
ซ้ำกันบ่
เอ้ยซ้ำกัน อืมเอ้ย นี่ปาดหัวมันเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็อยู่ตื้นๆนะ
เอออยู่ตื้นๆนี่
ใหญ่บ่ว่าใหญ่นะมันอยู่ตื้นๆนั่น
นี่ เห็นไงอยู่
ยังกระดังกบๆ
หักไหม เออ
ก็ตื้นๆ
เนาะ จ้า มาเบิ่งผลงานของสาวนางจ้า นี่พี่น้อง เห็ดเฮาก็ได้เด้อจ้าพี่น้องนี่ดอกงามๆได้จักโลอยู่ดอกจ้าพี่น้องเห็ดนี่ ดอกงามเด้อจ้ามื้อนี้ นี่ พอเห็ดหมู่เดียวจ้าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นมันของเฮาพี่น้อง มันแซงหมานแห้งจ้ามื้อนี้พี่น้อง ทั้งเห็ดทั้งมันได้เต็มตาเลยจ้า ผลงานเฮาสุดยอดเลยจ้ามื้อนี้ ถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวนางในเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนละจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ